อืม
ทักทายแฟนเพลงแฟนหมอลำค่ะ ในช่องปีกไก่ Official ของพ่อใหญ่หลอด อันนี้หัวหน้า
สำบายดีครับ ผู้ข่าวที่หลอดครับ
อืม
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์ครับ
แม่นกน้อยอุไรพร อันนี้มีแฟนเพลงถามมาหลาย
อ่า
บ่บ่ค่อยได้เว้าให้ผู้ใดฟังเนาะเป็นเรื่องเป็นราว
<laughs>
เป็นการเป็นงาน
อืม
มื้อนี้สิมาเว้าเป็นการเป็นงานเป็นเรื่องเป็นราวให้พี่น้องหมอลำฟัง
อืม
เปิดตำนานชาลีเสียงอีสาน
<laughs>
<laughs> ว่าชาลีเสียงอีสาน
เออ
อืมจับต้นส้นปลายบ่ถือดอกคันบ่เอาเจ้าของเพิ่นมานั่งจั่งซี้
เออ เออ
มันโดนเกินแต่ปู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 ต้องเอาเจ้าโตมาคุยนำลางเทื่อเว้าผิดพลาดหม้องใดก็สิบ่ได้หลงบ่ได้ลืมกัน
<laughs> เออ
ได้ต่อยกันเอา
เฮ็ด
อืม
ครับ
ได้เสริม
ได้บ่เพิ่ม
อืม
อืม
บ่เพิ่มบ่เพิ่มเอาแต่ความจริงมาว่า
เออก็จักโดนมาโดนแล้วแต่แต่ทางเขามาบ้านหนองใสนี่ยังเป็นหินแห่อยู่เออมองสี่แยกของเฮานี่ยังบ่ทันมีไฟแดงโดนคัก
ตั้งแต่เป็นทางหินลูกรัง
ทางหินลูกลังคุบหน้าคุบหลังมา
ว่า อืม
อืม
วางวางนี่วางบ้านตองหาเฮานี่
อืม
สุดท้ายพอชลีแล้วเป็นหมอลำมาแต่โดน
อืม
อยู่เป็นตลกอยู่กับหมอลำมาแต่โดน
อืม
โดนอีหลี แต่ว่าในขณะเดียวกันคนหูจัก
อืม
ในนามชาลีนี่ คือเริ่มต้นเป็นโตตลกชาลีเปเป้ของวงดนตรีพรศักดิ์ส่องแสง
ครับ
สมัยนั้นเริ่มตั้งวงดนวงหมอลำบ่แม่นวงดนตรีพรศักดิ์เด้เป็นวงหมอลำก่อน
บ่ เออ
คณะเอ่อ
ลูกทุ่งดาวสวรรค์
ลูกทุ่งดาวสวรรค์
อืม
โดยพ่อคำหอมพ่อห้างน้อยเป็นเจ้าของวง
ครับ
หรือคันนั้นคนหูจักเล่าในยุคนี้ยุคผ่านมาหัน คือรักวัฒนยาหรือรักโคราช เป็นนักประพันธ์นักแต่งเพลง
อืม
แล้วก็ก่อนอันอันนี้แฟนหมอลำก็สิบ่ฮู้หลายคือกัน
อ่า
ก่อนพรศักดิ์เพิ่นสิดังเนาะ
อืม
ได้เป็นศิลปินรุ่นรุ่นบุกเบิกของเสียงอีสานเดลี่รุ่นตำอิด
พรศักดิ์ส่องแสงนี่ก็ได้
แม่นรุ่นตำอิด
อืม คือคือสิริพรอำไพพงศ์
แม่น
ก็เกิดจากเสียงอีสานคือกันเริ่มต้น
ค่ะค่ะแล้ว
ก็บ่ได้ว่าเกิดจากเสียงอีสานนี่เคยมาอยู่นำเฮาก่อนสิบันทึกแผ่นเสียง
ครับครับครับ เออก่อนก่อนที่เป็น
ก่อนสิบันทึกแผ่นเสียง
ก่อนที่เป็นนักร้องดัง
แม่นสี่ห้าปี จังสิริพร
เนี่ย อืม
จังพรศักดิ์อัดเทปชุดแรกชุดสองชุดสามกัด
ตะกี้เป็น
นามของเสียงอีสาน
ตะกี้เป็นเทป
เออ เป็นเทป
ตะกี้เป็นเทปแล้วก็
อืม
เห็นเป็นแผ่นเสียง
เพชรเสียง
ก่อนสิเวลาผ่านมาจังมาเป็น ซี ดี วี ซี ดี ดี วี ดี ซุมื้อนี้เป็นโลกของโซเชียลแล้ว
เออ
พอร่วมกับศักดิ์พรศักดิ์ส่องแสงมาตั้งแต่ประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ประมาณนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
จ้ะ
อืม
แล้วก็
พออยู่นำกัน
ต่างคนต่างได้ออกออกไปเสี่ยงโชคอ่าหาผู้ใดดังผู้ใดอ่ามีการมีงาน
ครับ
แล้วก็อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มกันเด้ย่ามไปอัดแผ่น
เออ แม่น
อืม
ไปหมด ไปแบบบ่มีเงินซ้ำเด้
<laughs> เออถูกต้อง
จัก
เหมารถสองแถวได้
รถสอง
เออ
สองแถวแนวอัน
แถว
เออ
อันอันเขาโดยสารเนาะสองแถวโดยสาร
ครับ
เหมาไปก็พูดน่ะเข้ากรุงเทพท่ายังขี้ตายแต่ว่านอนวัดเด้
เออ
กินข้าววัด
บ่มีเงินค่าโรงแรม
อืมกินข้าววัดนอนศาลา
กินข้าววัดนอนศาลาวัดหลวงปู่หลอด
เออวัดใหม่เสนานิคม
อืม
เพิ่นเพิ่นจังค่อยเอิ้นว่าหมอลำกับธรรมะ
พวกเราก็ทำมา
พระเลี้ยงพระเลี้ยงเออพระเลี้ยง
มาอยู่กัน เออเป็นจังซี่มาโดนแล้ว
อืม
หมอลำกับธรรมะ
หมอลำกับธรรมะ
อาศัยกันอยู่จังซี่ล่ะ
ได้เว้าอวยไปฮอดอันพรศักดิ์ส่องแสงเพิ่นเอ่ยเฮาเอิ้นเฮาเป็นเอื้อย
อืม อืม อืม
เจ้เจ้นกน้อยเพิ่นว่าเออเจ้
เออแกแก แกเอิ้นผมอาจารย์
เพราะว่าเพิ่นยังอายุยังห่างกันบ่หลาย
ครับ
ค่ะบ่หลายเป็นเอื้อยน้องกันได้เว้าไปฮอดเพิ่นญ้อนหยังตอนนี้ก็กำลังอยู่ในอาลัยเพิ่น
อะไรเพิ่น
ค่ะ เพราะหมอก็สิ้นเพิ่นสิ้นเพิ่นตายจากไปเนาะอันนี้
อืม
แม่นกก็ได้ไปไปส่งส่งสู่
เพิ่นเขาเพิ่นเอิ้นทรงสการ
เออไปส่งสการ
ทรงสการ
ค่ะ
แต่ว่าเว้าให้งามๆ
อืม
ส่งสู่สุขาวด
ส่ง แมี่
เว้าเว้าง
น
<laughs>
าม
เว้างามๆ
เออ
ค่ะเป็นเป็นความอาลัยของของเอื้อย
เออ อืม อืม
ค่ะแต่ว่ามาฮอดพ่อใหญ่ชาลีเว้าฮอดท้าวพรศักดิ์ส่องแสงเพราะว่าแต่กี้พ่อชาลีที่พ่อหลอดเว้าขึ้นมาว่าหั้นเพิ่นอยู่วงวงหมอลำบ่ของของ
อืม อยู่มาหลายๆวง
ทั้งวงดนตรีทั้งหมอลำแต่
อืม
สมัยก่อนอีสานบ่มีค่อยมีวงดนตรีดอก
อืม เออ
มีเพชรพิณทองคณะเดียว
อยู่
นอกนั้นเป็นหมอลำ
หมอลำเพิ่นแน่หมอลำเรื่องต่อก่อนแน่จากบ้านนั่นบ้านนี่สมัยตะกี้เนี่ยหมอลำเพิ่นนี่มีทุกหมู่บ้านเด้
อืม
แต่ก่อนอืม
เพิ่นเห่อเพิ่นฮิตเนาะ
เพิ่นเฮ็ด
ลำเพลินกกขาขาว
อืม ลำเพิ่นโคกาขาวมีการคาบแบ่งดมแก้มผู้นี้ตะกี้โฆษณากันหนนา
อืม อืมอืม
เออพูดแล้ว
ก่อน
บัดนี้พ่อใหญ่ชลีก็ไปนำคณะนั้นแน่ไปนำคณะนี้แน่เลยบ่ทันเป็นสังกัดช่วงสังกัดต้องมาอยู่กับลูกทุ่งดาวสวรรค์ พ่อใหญ่คำหอม
ลูกทุ่งเออลูกทุ่งดาวสวรรค์นี่ เป็นท้าวพรศักดิ์นี่บ่
ท้าวพรศักดิ์
บ้านนี่
พรศักดิ์ยังบ่ทันได้ขึ้นชื่อปานใดเด้
ยัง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 
แต่ตั้งหมอลำซะก่อน
ยังเป็นขวัญฟ้าดุจประยูรเสมา <laughs> นามสกุลพุ่นเด้
ยัง
อืม
ยังยังบ่ทันเป็นหมอลำเป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
อืมแต่ว่าเป็นวงเป็น
เป็นนักร้องเป็นคนหน้าประตู
เป็นวงหมอลำ
เป็นวงหมอลำ
เออเป็นวงหมอลำบ่ทันได้เป็น
แต่ผู้เป็นแม่เหล็กดูดโฆษณาก็คือขวัญฟ้าดุจประยูร
ขวัญฟ้าดุจประยูร เสมาดาวสกล
เสมาดาวสกล
อืม ช่วงนางเอกก็มีสุปานีแก้วกัลยา แล้วก็มีเอ่อ นั่นลืมซ้ำ
อืม
ตั้งนั่นนั่นละตั้งวงหมอลำของพี่คำหอม
ครับ ครับ
คณะ ตำอิดตำกอ
อืม
แต่ทีมงานของนักร้องก็มีพรศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์อนุสรณ์ยอดเยี่ยมยอดรัก
อ่า
ดอกรักดาวรุ่งโอ้ยหลายหลาย
หลาย หลายหลายหลายบ่เบิดหรอกมันหลาย
หลายก็ตายไปสิเบิด
<laughs> ตายมีโอ้ตายมีเออ
เออ ในรุ่นนั้นตายไปสิเบิดแล้วเด้พ่อใหญ่ซาลีนี่ยืนยันคักนี่เนี่ยถือว่ายืนยัน
ครับ บ่ตาย <laughs> บ่จะเลยนี่บ่ตาย
เออ จังได้มานั่งเว้า
เออ
ย่านหลงสนบาดนี้ให้เรามาเว้าเองเล่าเองว่า
เออ
อยู่วง
อยู่วงอื่นก็ตามแต่ว่าไปไปมามาบ่สังกัดคณะใดเป็นองค์เป็นเหนียง
เออ
ตอนนั้น
อืม
แต่ว่ามาอยู่เป็นองค์เป็นเหนียงก็คือ
ลูกทุ่งดาวสวรรค์
ลูกทุ่งดาวสวรรค์
อืม
ของพ่อคำหอม
ครับ
หรือขันยุคนี้เขาเอิ้นว่า เอ่อ แชมป์หยังก่อ
แชมป์อีสาน
แชมป์อีสาน
แชมป์อีสานอันแชมป์อีสานเป็นที่
ของพรศักดิ์ส่องแสง
แชมป์อีสานก็ที่เป็นแชมป์อีสานเป็นที่
อืมเอาให้พวกเราเว้า
อ่า ลูกทุ่งดาวสวรรค์ อืม พอแยกกัน
แยกกับพ่อเสิร์ช
แยกกับพ่อเสิร์ชพ่อเสิร์ชก็เลยตั้งชื่ออ่าลูกทุ่งพระไม
อืมอ่ะโอ้ซับซ้อนอยู่
อืมลูกทุ่งพระไม เออแล้วบัดนี้พ่อหอมนี่ก็ลูกทุ่งดาวสวรรค์ ปัจจุบันเป็นแชมป์อีสานนี่ไปประชันกับหมอลำหลายๆคณะอยู่ทุ่งศรีเมืองอุดร
อืม
คนเบิงแชมป์คนเบิงลูกทุ่งดาวสวรรค์นี่หลาย แต่ว่าบ่ได้ที่น้ำเขา
อืม
บ่ได้ที่น้ำเขา อ่าเขาเลิกหกทุ่มหกทุ่มหกทุ่มเขาเลิกแต่ลูกทุ่งดาวสวรรค์เลิกตีสาม
อืม
คนมันหลาย
คนบ่หนี
คนบ่หนี
เออ
ล่ำเลืองเสียสำนึกบาป พรศักดิ์ส่องแสงเป็นพระเอก ทองคำน้อยพึ่งบารมีเป็นพระเอกร่อง ชาลีเปเป้ เล่นตลก บาทนี่ฮอดมือเศร้ามานี่พ่อใหญ่คำหอมว่ากูว่าลูกทุ่งสวรรค์กูจะเปลี่ยนแล้ว
อืมลูกทุ่งดาวสวรรค์บ่เอาแล้ว
บ่เอาแล้วกูจะเปลี่ยนคณะแล้ว
อืม
แชมป์อีสานตัวจริง
เออ
อืมก็เลยเป็นแชมป์อีสาน
พอเป็นขวัญใจแฟนๆคนบ่หนีคณะอื่นเลิกเบิดแล้ว
ครับ คนบนนี้ เออ
ก็เล่นให้คนเบิ่งอยู่จั่งซั้น
คนกับมึงอยู่เต็มเลย
เออคนก็บ่หนี
แห่งบ่ได้มีที่นำเขา
บ่
เออ
บ่ได้ที่
บ่ได้ที่บ่ได้ที่
เออบ่ได้ที่เออบ่ได้ที่
บ่ชนะใจกรรมการแต่ว่าชนะใจของแฟนหมอลำ
ครับ แฟนหมอลำ
ก็เลยได้เป็นแชมป์อีสาน
แชมป์อีสานตั้งเอาเองเลย
อืม ตั้งเอาเอง
เป็นแชมป์ผู้เดียวเลยพ่อใหญ่ก็บอกเราตั้ง
เออ
แล้วบัดนี้
กูเป็นกรรมการเอง
<laughs> แล้วบัดนี้ก็อยู่กับแชมป์อีสานกับพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยตั้งแต่อัดก่อนลำแล้วมาอัดเพลง พรศักดิ์มาดังหนุ่มนานครพนม ที่จริงว่าเป็นหนุ่มนานครพนมนี่ ชุดนั้น
อืม
ชุดนั้นเป็นชื่อ
ซื้อสุดว่า
เสื้อหลงบัง
ซ่า
ซาหลงบัง
ซ่าลงบัง
ซื้อชุดซื้อชุด
ซื้อชุด
อืม
แต่ว่าในเนื้อเพลงธรรมดาตั้งแต่กี้มีสิบสองเพลง
อืม
ชุดหนึ่งมีสิบสองเพลง แต่ว่าคำว่าหนุ่มหน้านครพนมนี่พุ่นน่ะอยู่ท้ายๆพุ่น
เอา เอาไปถ่ายหมู
แต่ว่าเพลงเชียร์ก็คือ
เอ่อซาหลงบัง
ซาหลงบัง
หนุ่มซิกกันแฮน เออเออไอไอบาทนี่รถ
ตอนนั้นยังเป็นแผ่นเสียงแม่นบ่เป็นแผ่นเสียง
เพชรเทียมเพชรเทียม
แผ่นเสียงเทป
เป็นแผ่นเสียงถ้า
เทียบเพชรเทียมเทียบ
สิบสองเพลงนี่เอิ้นว่าแผ่นใหญ่ลองเพลงเนาะเออ
แผ่นใหญ่ เออ บาทนี่รถ
ก็ดังแทบทุกเพลงได้ไรมานี่เพิ่นเนาะ
ครับครับบัดพ่อพ่ออัดแล้วรถ
ดังแทบทุกเพลง
พ่ออัดแล้ว ยุ่งเทพอัดแล้วมาบ้าน
อืม
มาบ้านพ่อใหญ่คำหอมนั่งฟังตีสามตีสี่ฟังเพลงเปิดเปิดเพลงฟัง
เราเราเช็คงานเฮ็ดงานอย่างคักอืม
เราเสียงานเฮ็ดงาน บานนี้ตื่นมือเช้ามาอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยมีต้นขามต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านพ่อชื่ออะไรพ่อ ต้นขามน้อย
อืมฮู้
อืมอืม
มีหัวต้นฟินพุ่นล่ะ
ๆตื่น ครับ <laughs> ถูกต้อง ตื่นขึ้นมายังบ่เช้าต่อจากมาจะใส่ต่อนั่น
อืม
ไม่เห็นหั่งกับต้นขามมันน่ะ
อืม
สิบสามหั่งแม่
อืม
ต่อน่ะสิบสามหั่งเลย
อืม
มาในพ่อหลอดว่า กูดังแท้โอ้พ่อหอม
พอหอมพอหอมพอคำหอม
พ่อหอมมากูดังแท้บัดเดียว
อืม
พ่อวางสั่น โอ้พ่อ สิบมือสามมือแล้ว ส่งขาจ้องป้องแจ้งแปงป้องป้องอยู่ทั้งนั้นทั้งนี้บัดเดียวเต็มเลย
อืม ดังคักดังแน่
อันมือกลองนั่นบักไล่
อืม
บักไล่ มันตีกลองบ่เก่ง
อืม
มันก็เลยจะป้อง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 นั่นน่ะ
อืม
มันก็เลยดังพอดังปุ๊บก็เลยเปลี่ยน เอาหนุ่มนครพนมขึ้นมาเป็นหัว
อืม
ซาหลงบังเอาลงมาร้อง
อืม
ซาหลงบังนี่ผมล่ำหากินอยู่สามปีสี่ปี
จั่งได้มาอัด
พอ พรศักดิ์จังอัด
พรศักดิ์จั่งได้มาอัด
ครับอาจารย์อารมณ์ภูมิพัฒน์
อืม
ส่งขาดจงปองแจงแปงนมหน้านครพนมนี่
ที่แม่น
กะอัดพุทธิสามเด้อล่ะ
ครับครับ
ผู้ที่สามจังดัง
แล้ว
เออ
ผู้แรกเป็นขจรจิตเพชรขอนแก่น
ครับ อ่า
ผู้สองแมนเอ่อ
ยอดแก้วดวงดิน
ยอดแก้วดวงเด่นผู้สามจังเป็นพรศักดิ์
อืม
บัตรผู้ที่สามเลยระเบิดเถิดเทิงเลยเรตติ้ง
อืม
จังมาดัง
คนหูจักทั่วประเทศเลยบัด
เออ
ครับ
แล้วเอ่อคือที่พอหอมแล้วละว่ามันเป็นน้ำกูเปลี่ยนเนื้อ
อืม
มันเลยดัง
อืม
ที่จริงบ่ได้เปลี่ยนหลายเลย
อืม
แล้วก็ไอ
เก่าเก่าเก่าเขาเอิ้นเพลงนั่นนะแต่เอามา
ครับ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 
ปรับปรับ
เข้าเนื้อซื่อ
อ่าอีสานลมไหม
ปรับเนื้อปรับเนื้อ อืม
ไอ้ยังก็ละผมชื่อวักนี่บ่ได้ลมแต่ก่อนว่าลมบัดพอยังเข้าหมอมาเปลี่ยนเป็นลมนะเท่านี้
บ่บ่ความหมายว่าสรุปแล้วคือว่าเป็นน้ำดวง
เออ เป็นน้ำดวง
ๆดวงดวงดวง
เออเป็นน้ำดวงเป็นน้ำโชคชะตาเป็นน้ำ
ย่ามสิเกิด
น้ำที่เกิดคือว่า
และเป็นเพลงเกิดของ
พรศักดิ์ส่องแสงเป็นน้ำดวง
พรศักดิ์ส่องแสง
บาดนี้ประชาชนคนฟังฟังหนุ่มนานครพนมนี่ผู้ลงคนว่าเทพพรเพชรอุบลเขาบอกจากพรศักดิ์เนาะ
ตอนนั้นตอนนั้น
อ่ะตอนนั้น
ครับ
แล้วผู้ลงคนว่าคือไอ้อย่างก่อนเสกสรรภูกันทอง
อืม
เสียงเรานั่นมันนี่เรามีลูกลูกหักลูกโค่นพรศักดิ์เขามีรักใหม่ดาวรุ่งไอ้อย่างก็ดอกรักดาวรุ่ง
ตกรักดาวรุ่ง
อืม
อัดก่อนบ่
อัดก่อนกับบ่ดัง
อืม ใส่เสียงก่อน
เสือลายคนสวยกับดอกรักดาวรุ่งกับบ่ดัง
อืม
จดหมายถึงอ้อยมนต์มิ่งขวัญม่วนม่วนบ่ดัง
ก็ดัง
บ่ดัง
คือว่าเพิ่นมีนักร้องหลายคนในสังกัด
ครับ
อยู่ในวงคือกันกับเสียงอีสานนี่ล่ะ
อืมอืม
อ่าพอผู้นี้เอาไปบันทึกเสียง
ครับ
บ่ดัง
บ่ดัง
ก็เลยมาลองลองนี่เอาตามกระแสเบิ่ง
ครับ
โลดดัง
ดัง
อย่างอย่างเพลงมันต้องถอนปอยฝ้ายมาลัยพรนี่เพิ่นก็อัดมาหลายคน
เออ หลายเอาให้คำหมอดคำหมอดบ่เอา
เออเอาเอาดังอัดมาหลายคน
เออ
บ่ดัง
บ่ดัง
บาดปะ
อืม
ให้ผมลองเบิ่งจักบาทก็น่าปอยฝ้ายว่าเอาดัง
เว้าพื้นพ่อใหญ่ชาลีกับเสียงอีสานนี่เนาะแต่กี้แต่ก่อนผมอยู่กับแชมป์อีสานอยู่กับพรศักดิ์ส่องแสงเอ่อเสียงอีสานนี่ยามเพิ่นมีงานใหญ่ๆงานจังหวัดพ่อหลอดก็ไปเอิ้น ชาลีไปเล่นตลกหน้าฮ้านเนี่ยตะกี้บ่มันมีตลกบ่ล่ะพอยงบ่ทันได้เล่นก็ก็เล่นอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เป็นตัวนั่นปานนั้นเออผมก็มาห่างเที่ยผมก็มากับยอดเยี่ยมห่างเที่ยก็มากับเอ่อบักเตี้ยเปเป้เมืองไทย
อืม อืม
แล้วก็ห่างเที่ยก็มากับบักเตี้ยเอ่อหนองบัวลำภูมาเล่นให้แม่นะ
เสียงอีสานนี่ส่ำเป็นวงพ่อวงแม่แจ้งเกิด
อืม ครับ แจ้งเกิด
ของซุคนที่เอ่ยชื่อมานี่ล่ะ
อืมอืม
คันลูกเต้าบ่มีงานวงเจ้าของบ่มีงาน
เออ
ก็มาซอย
มาซอย
ไปซอยกัน ไปซอยกัน
เออ
อ่ะ เว้ายาวมาหลายแล้ว
เออ
บ่ทันได้เว้าเข้าเรื่องพ่อใหญ่ชาลีจักเม็ด
<laughs> พ่อใหญ่ชาลี
แจ้งเกิดของพ่อใหญ่ชาลีเสียงอีสานบ่ทันได้เว้าอี
เออ เออ
พี สอง เอาเราไปเปิด อี พี สอง อีพี
เออ
นี้เอาส่ำนี้ซะก่อน
เออ
แม่ใหญ่นกอยากกินกาแฟแล้ว
พ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์แต่ก่อนนี่อยู่พุ่นแชมป์อีสานบัดนี้ก็เลยพักตัวเจ้าของมาอยู่บ้าน
เดี๋ยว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 สาเหตุสิพักโต
เออ
อี พี หนึ่งสิจบแล้วเด้จบละจบแล้วจบแล้ว
อืมเอาเอาพักพักไว้ก่อน
ครับ
เออเดี๋ยวเขามาเริ่มต้น
ให้พี่น้องลุ้นกันก่อนลุ้น
อีพี สอง
ครับ
พออีพีสองแล้วพอชลีจังมาอยู่เสียงอีสาน
ลุ้นลุ้นลุ้น
ครับ
อืม
สาเหตุหยังที่ได้อยู่เสียงอีสาน
สิเปิดเลย
อืม
เป็นไปจังไดมาจังไดโปรดติดตาม อี พี สองพี่น้องที่เคารพครับ
โปรดติดตาม